อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้พามาชมสวนหลังบ้าน หลังเถียงนา นี่ อันนี้ปลูก น่าจะครบปีในช่วงหน้าฝนนี่แหละ ฮะ ประดู่ป่าพี่น้อง ประดู่ป่ากับประดู่บ้าน ประดู่ป่าใบมันจะค่อนข้างแหลม ค่อนข้างเรียวแหลม ฮะ ประดู่บ้านใบจะค่อนข้างกลม ใบอวบเขียวดีจังเลย ประดู่บ้าน ประดู่กิ่งอ่อน ฮะ เมื่อวานวันพืชมงคลก็พระโคดื่มเหล้าพี่น้อง เศรษฐกิจจะดี ฮะ วันพืชมงคลเราก็ปลูกต้นไม้ ปลูกป่าพี่น้อง นะ นี่สะพานผมนี่ สะพานสะเดาล้ม พอดีเลย พอดีมากๆ เลย นี่ประดู่เป็นต้นที่ผมชอบมากเลยพี่น้อง แล้วก็ต้นสัก ปลูกต้นสักบังคับมันไง ให้ประดู่มันต้นตรงพี่น้อง คิดว่างั้นนะ ประดู่มันจะได้แข่งแย่งแซงกับต้นสัก มันก็จะได้ตรงไง นี่มีข่าด้วยนี่ แซมด้วยสมุนไพรพี่น้อง เราก็แซมไป อะไรที่มันอยู่ร่วมกับป่าได้ ก็จัดให้มันเลย นี่ต้นสักเลย วันพืชมงคล แต่ปลูกได้ทุกวันพี่น้อง ไม่เกี่ยวว่าวันอะไร ผมก็จะชอบปลูกวันที่มันสำคัญสำคัญนะ วันแม่ วันพืชมงคล วันเกิด พี่น้อง นี่ เพิ่งลงเมื่อวาน นี่สะเดานี่ขึ้นเอง สะเดานี่เศรษฐีซาอุ เจ้าชายซาอุกำลังกว้านซื้อเลยพี่น้อง สะเดา สะเดานี่เป็นต้นไม้ที่มันปลูกง่าย เขาจะไปสร้างเมืองสีเขียว ซื้อทุกไม้ เอ้ย 38 ชนิด ก็มีพวกชมพูพันทิพย์ก็ซื้อพี่น้อง ไม้สวยงาม ส่วนใหญ่ไม้โตง่าย เกิดง่ายโตง่าย นี่มีไก่ป่าด้วยพี่น้อง ธรรมชาติสุดๆ เลย ผมก็ต้มไก่ป่ากินประจำ เอ้ย ต้มไข่มัน กินไข่ไก่ป่า ธรรมชาติสุดๆ เลย ไข่มันจะสีเหลืองพี่น้อง ไข่ไก่ป่านะ มันจะสีเหลือง มันไม่ใช่สี ไม่ใช่สีส้มๆ เหมือนไก่บ้านนะ นะ เห็นขาวๆ ป่ะ ต้มขาวๆ ทดสอบสายตาพรานนะ ขยับไปละ เนี่ยตัวเมีย คือว่าไก่ป่าเนี่ยมันก็อยู่ง่ายพี่น้อง ออกลูกขยายพันธุ์ง่ายด้วย ไก่ป่านะ มีป่าล้มให้มันอยู่ นี่ ส่วนข้างบ้าน ยังไม่ได้ปลูกอะไรเท่าไหร่เลย คือว่ามีแต่สะเดาแล้วก็กอไผ่ สะเดาโตเร็ว นี่ ไม้ขุดล้อมเขาก็ โอ้โห มีราคามากๆ เลยพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้คือว่ากระแสปลูกต้นไม้กำลังมาแรง นี่ขึ้นเองตามธรรมชาตินี่มันจะโตเร็ว สะเดาไม่ชอบที่แฉะพี่น้อง ไม่ชอบที่น้ำท่วมขัง ประดู่ได้ ประดู่โตเร็วเลยกว่าเลย ถ้าเกิดไปลงที่น้ำขังนะ ประดู่จะแซงสะเดาเลย เพราะว่าผมตอนบวชเคยปลูกประดู่กับสะเดาในที่ลุ่ม ก็เลยวิเคราะห์ดูได้ ประดู่ตามหัวไร่ปลายนาเนี่ยก็จะงาม น้ำท่วมก็อยู่ได้ ค่อนข้างทน โห หัวน้ำหวานเบ้อเร่อเลยพี่น้อง โอ้ย ตัวมันยุกยิกยุกยิกเลยพี่น้อง ไปดีกว่าก่อนที่มันจะต่อยเอา อยากเจออีกสักรังจะได้กิน ฮะ นี่มีรังเดียว ปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ก่อน ประดู่ ประดู่เป็นไม้ขุดล้อมก็โอเคเลยนะ มะค่าโมงก็โตช้าหน่อย ประดู่เนี่ยขุดล้อมได้ เป็นไม้ขุดล้อมได้ นี่ก็ผมเคยปลูกประดู่แล้วผมขุดล้อมไปแล้ว ขุดล้อมก็ไม่ ขุดล้อมรอดง่ายนะ ประดู่อะ ถือว่าง่ายเป็นง่าย ประดู่ ฝีมือใหม่ยังรอดเลยอะ คิดดูอะ ประดู่นะ ก็พะยูงก็ตระกูลเดียวกับประดู่ เนี่ยรอยหลุมที่ผมขุดไป ประดู่ ต้นก็น้องๆ ต้นนี้แหละ นี่ น้องๆ ต้นนี้แหละเนี่ย ฮะ ประดู่กับพะยูงก็พอกัน เป็นพืชตระกูลถั่วพี่น้อง มันก็ชอบน้ำ แต่ถ้าไม่ได้ให้น้ำมันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะพี่น้อง ต้องอยู่ใน ถ้าเกิดเราปลูกเป็นจริงจัง เราควรจะวางระบบน้ำนะ ส่วนป่านี้ระบบน้ำหยดนี้ผมว่าไม่ตอบโจทย์แหละ ผมลองแล้ว หนูกัดหมดเลย มันมีหนาม หนูมันหิวหนามไง ถึงฤดูแล้งเงี้ย เข้าแหล่งน้ำเริ่มหมดเนี่ย มันเริ่มมากินน้ำที่น้ำหยดเราแหละ นี่ก็พะยูง 4 ปีพี่น้อง เข้าปีที่ 5 ดูดิ <laughs> กำไม่มิดแล้ว 20 เซนนะพี่น้อง มือผมกำเนี่ย เกิน 20 เซน 22 ถึง 25 แหละ แล้วแต่ว่ากล้ามเนื้อตึงมากน้อยแค่ไหน เฮ้ย นกกระปูด ธรรมชาติสุดๆ นี่ดูต้นหว้าเนี่ย ไม้ให้ร่มเงาพี่น้อง ต้นหว้าเนี่ย สูงก็ประมาณ ยอดสุดก็ โอ้ ถ้าเกิดขุดล้อมไปก็จะได้ยอดประมาณ 2 เมตรกว่าๆ หน่อยๆ นี่ แต่ว่าโคนนี้ก็โตดี นี่เพิ่งเห็นเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะ นี่จะเข้า จะหนาซ่องอยู่แหละ ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมนะพี่น้อง ต้นหว้าก็โตดี แล้วก็เป็นไม้ขุดล้อมที่นิยมด้วย ฮะ คือต้นหว้าเนี่ยเป็นไม้ขุดล้อมนิยม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ หยุด หยุด เอ๊ะ ตัวอะไรวะ มันมีพวกพังพอน พวกอะไรใหญ่นะพี่น้องเนี่ย ที่นี่ รอยตีนมันนะ ผมดูเอา มีนกกวัก มีพังพอน มีหนู มาอาศัยอยู่ เพราะว่าฤดูแล้งไง ตรงนี้มันมีแหล่งน้ำไง มีต้นไม้ มีแหล่งน้ำ บางทีมันก็มากินรากหญ้าคา ตอนมันไม่สบายมันมาหารากหญ้าคากิน ไอ้พวกเนี้ย ไม่สบายนะ กบอึ่งมีพี่น้องอยู่ในนี้ แต่ผมยังมาเติมป่าอีกแค่นั้นเนี่ย นี่ต้นหว้าก็ขุดล้อม ไม้นี้นิยม เพราะว่าไม่ผลัดใบไง ต้นหว้านะ พะยูงนี้ก็ผลัดใบอยู่ ถ้าเกิดขาดน้ำ ถ้ามันช่วงหน้าแล้งไม่มีฝนเลย มันก็ผลัดใบ ถ้าให้น้ำมันก็แตกใบอ่อนมาตลอดพี่น้อง ถึงมันจะใบเก่าทิ้ง ใบใหม่มันก็แตกมาตลอด นี่ 4 ปีกว่าๆ ไม้พะยูงก็เป็นไม้ขุดล้อมที่นิยมเลย นี่พี่น้อง แยะแล้วเนี่ย โคนแยะแล้ว มันกิ่งมันจะหนัก มันจะแตกใบเยอะ พะยูงนะ แตกใบเยอะแล้วกิ่งมันก็หนัก โดนลมมันก็เอ็น ต้นมันก็เลยเอ็นนะพี่น้อง ต้นมันเอ็น แต่เป็นศิลปะ ฮะพี่น้อง ต้นไม้ศิลปะตามธรรมชาติเลย ตามกระแสลม ตามแสงแดดที่มันต้องการจะเป็นตามชีวิตมันเลย เราก็เติมน้ำให้มันนิดหน่อย นานๆ ที ฮะ ถ้ามีต้นใหญ่แล้ว พวกนกมาเกาะทีนี้มันจะเร็วมากเลย ป่าเรามันจะรกเร็วมากเลย นี่พี่น้องก็ต้นสาบเสือเลย ปล่อยไว้ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า เราปล่อยเลย หญ้านี่มีประโยชน์ ประเทศที่ว่าฝนตกน้อยๆ เขาจะต้องปลูกหญ้าก่อน เพราะว่าหญ้าเนี่ยเป็นนำร่อง นี่สะเดา สะเดาต้นนี้ก็โดนตัดไปเลยทิ้ง แตกมาใหม่ โตเร็ว พี่น้อง ต้นไม้นะ ถ้าตัดมันแล้วนะ เดี๋ยวมันจะแตกใหม่ แตกใหม่แล้วมันจะโตเร็วกว่าเดิมนะ ถ้ามันรอดนะ ถ้าเราตัดปุ๊บนะ เรารดน้ำให้น้ำไปเนี่ย เดี๋ยวมันแตกใหม่ ทีนี้โตเร็ว โตเร็วกว่าเดิมเลย เพราะว่าผมเห็นจากสวนข้างๆ นู้น เขาตัดต้นสัก เขาตัดมาสองรอบแล้ว 8 ปีตัดทิ้ง 8 ปีตัดทิ้ง ตอนนี้ตัดไปยังไม่ถึงปีเลย ต้นใหญ่กว่าเท่าพยุงผมเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปแอบดูที่ผม ต้นสักที่ว่านะ โอ้ คนละต้นนี่วะ โอ้ ยังไม่ได้ตัด นี่พี่น้อง เขาตัดไปแล้วรอบนึงนะ ที่ผมเนี่ย แป๊บๆ เนี่ย โตมาอีกเลยเนี่ย เขาไว้ตอแล้วก็โตมาอีก เร็วมากเลยพี่น้อง ตอมันอะ ตอมันจะโตเร็ว แตกเร็ว นี่ก็สะเดา สะเดาก็แตกตอมาเร็วนะ อันเนี้ย แต่ว่ามันอยู่ใกล้ที่เขา เราจะปล่อยให้โตมากไม่ได้หรอกพี่น้อง เขาปลูกพืชต้องการแสงเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ดูดิ ห้องเรามันบังลมเขา นี่สะเดาเปลือกเหลืองก็ยังอยู่กับที่ ยังคงที่ ยังไม่ได้แปรรูปเลย ว่าจะทำรังเลี้ยงผึ้งพี่น้อง ไม้สะเดาเพราะว่ามันเข้าดี จริงเปล่าครับ แต่เขาบอกถ้าทำเตียงนอนนี่จะทำ เดี๋ยวมันขมขื่นพี่น้อง สะเดานี่เราไม่ทำเตียงนอนนะ เดี๋ยวขมขื่น ไม่เกี่ยว <laughs> หวานเป็นลมขมเป็นยา พี่น้อง นี่สวนสะเดา ปลูกสะเดาแล้วก็ทีนี้ปลูกอย่างอื่นมันก็ตายยากพี่น้อง ถ้ารากมันลงดินได้ดีนะ อย่างประดู่ต้นนี้ รากมันลงลึกได้ดีแล้ว ผมปลูกมา 1 ปีแล้ว เนี่ย 1 ปี เขาปีกว่า ปีที่ 2 ก็คงจะนาน เพราะปลูกช้ากว่าเอียนนู่น นี่สะเดา เอ้ย ประดู่ ดูดิ ดูสะเดามันวิ่งไปนู้น โตไปนู้นแล้ว ตอนแรกมันเท่าๆ กันนะ สะเดาโตเร็วมากพี่น้อง เป็นที่นำร่องได้ดีมากเลย สะเดานะ ประดู่ก็โตเร็วในระยะยาว คือว่ามันจะโตเร็วทวีคูณนะพี่น้อง ปีละสองสามเท่า ปีนึงนะ มันจะโตไปสองสามเท่าเนี่ย พวกประดู่เนี่ย จากช่วงนี้นะ ช่วงแรกนี่นะ ที่ผมสังเกตดูอะ ฮะ นี่ก็สะเดาอีกต้นหนึ่ง มันอยู่ไกลบ้านจัดเลยพี่น้อง จะเล่นงานนะ คือว่ามันใหญ่เกิน เราไม่ได้แต่งกิ่งเลย ก็เลยโค่นเลยพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้เปลือกไอ้นี่ เปลือกหยาบ เปลือกหยาบผมว่าต้นไม่ค่อยตรงเท่าเปลือกละเอียดนะ แต่มันก็อยู่ที่แสง มันอยู่ที่แสงเลย หลักๆ เลย อยู่ที่แสง ต้นสักพี่น้อง หน้า 10 แล้วมั้ง ถ้าเป็นไม้ขุดหลอมนะ เอ้ย ไม่ถึงอะ ประมาณหน้า 8 คืบหนึ่ง ประมาณ ก็เติมไปเรื่อยนะพี่น้อง นี่วะ นี่ก็ประดู่นะ เพิ่งเอามาปลูก โอ้โห นี่ ประดู่นะ เพิ่งเอามาปลูก ผมชอบประดู่มันโตดีไง แถวบ้านผมอะ สะเดาก็โตดี ก็เอาที่โตดีมาก่อน มันจะได้มีแรง มีแรงบันดาลใจ นี่ อันนี้ต้นลำดวน ลำดวนนี่โตช้ามาก 4-5 ปีนะ แต่มันอยู่ใต้ร่มมะพร้าวไง ไม่รู้มันจะมีโอกาสให้เติบโตอย่างรวดเร็วเปล่า แต่ผมตัดต้นมะพร้าวออกแล้ว มันสูงจัดต้นมะพร้าว อันตราย นี่แก่นไม้แต้ นี่เสากะพีกำลังหลุด เหลือแต่แก่น ไม้มีค่ามากๆ เลยพี่น้อง ไม้แต้นี่สุดทนเลย แต่มันก็อยู่ที่การดูแลด้วย จะให้ทนนานมากเนี่ย เราก็ต้องดูแลมัน นี่พี่น้อง นี่ประดู่ผมขุดหลอมมันนะ นี่ผมยืนบนเก้าอี้นะ ต้นนี้ก็สูง 2 เมตร 50 ประดู่เนี่ย ขุดหลอมมาจากหลุมนั่นแหละ นี่พี่น้องดูดิ ดูโคนนะ 2 เมตร 50 ความสูงประมาณนิ้วน้อยๆ นะ นิ้วกว่าๆ ความโต นิ้วกว่าๆ ไม่ตายพี่น้อง ขุดง่าย ขุดหลอมง่าย ประดู่อะ ประดู่ขุดหลอมง่าย เอ้ย ต้นสัก ต้นสักก็ขุดหลอมได้ ง่าย นี่ปลูกมา 4 ปีแล้ว อันนี้โดนเครื่องตัดหญ้าตัด นี่ประดู่ อันนี้ที่ผมขุดหลอมมานี่ นี่ ใส่นี่ กำมิดพอดี โตเร็ว ขุดล้อมง่าย ต้นสักนี้ก็โตเร็ว 4 ปี ดูดิ โตเร็ว โตเร็ว แต่ถ้าแห้งแล้งนี่มันตายได้นะ ต้นสักไม่เท่าประดู่ ประดู่ทนกว่า ในพัก เอ้ย ในบ้านผมเนี่ยนะ ที่บ้านผมเนี่ย ไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องทนเปล่า <laughs> มันอยู่ที่ภูมิประเทศด้วย สภาพอากาศ นี่ ส่วนต้นนี้ไม่เคยตัดหญ้า ไม่เคยอะไรโดนเลย แล้วตรงนี้มันเป็น นี่ข้างล่างนี่มีน้ำอยู่ตลอด เอ้ย เกือบตลอด บ่อยเลย น้ำมันขังเป็นแอ่ง นี่ 4 ปี เข้าปีที่ 5 ปีนี้ ดูดิ โอ้โห หน้า 10 เลยเนี่ย เขาก็วัดเส้นรอบวง วัดสูงขึ้นมาก่อน 30 เซน พี่น้อง วัดสูงเนี่ยจากโคนเนี่ยขึ้นมา 30 เซน แล้วก็วัดเส้นรอบวง แล้วก็หารสาม เขาก็เรียกหน้านั้น แต่ความจริงมันหารสามกว่าๆ ฮะ แต่เขาหารสาม ที่ถามคนที่วัดไม้ขาย ไม้ขุดล้อมนะ เขาวัดกันยังไง วัดขึ้นมา 30 เซน แล้วก็วัดเส้นรอบวง แล้วก็หารเส้นรอบวงว่ากี่นิ้ว ถ้าเส้นรอบวง 9 นิ้ว หารสามก็เหลือหน้า 3 แต่อีต้นเนี่ยเส้นรอบวงเข้าปีที่ 5 นะพี่น้อง คืบหนึ่ง 22 หนึ่ง สอง 3 คืบกว่าๆ 3 คืบกว่าๆ ก็ 9 3 27 หารสาม 9 นิ้ว อ่ะ ไม่ต่ำกว่า 9 นิ้ว ปลูกต้นสัก 5 ปี ไม่ถึง 5 ปีดี เส้นรอบวง 9 นิ้วไง ขุดล้อมก็ดูราคา พี่น้อง ยิ่งนานวันไปราคายิ่งแพง ต้นไม้นะ ยิ่งนานวันไปอะ เพราะว่าถูกทำลายหมดไง มันร้อนไง คนที่เขาปลูกบ้านใหม่ๆ เขาอยากได้ต้นไม้โตๆ มาเลย นี่ อย่างต้นสักต้นนี้นะ หน้า 9 หน้า 10 อะ สูงโหมาก 10 เมตร 12 เมตรอย่างน้อย ปลูกป่ามีแต่เพิ่มพูนนะพี่น้อง วันเวลาผ่านไปยิ่งมีมูลค่าเพิ่มพูนเหมือนเราฝากธนาคารเลย ดอกเบี้ยดีกว่าฝากธนาคารเยอะเลย เพราะว่าฝากธนาคารเนี่ย ค่าเงินเฟ้อปีละเท่าไหร่อะ แต่ต้นไม้เนี่ยยิ่งนานวันไปยิ่งมีดอก มีผล มีใบ ให้เราใช้ได้ยังเยอะ โอ้โห เดินมาเจอกล้วยพี่น้อง เฮ้ย ชึบ นี่ โอ้โห ช่วงนี้เจอลมหน่อยกล้วยก็ล้ม กล้วยมันแล้งไง ดูบรรยากาศดิพี่น้อง ดูความแห้งแล้ง ฝนก็เหมือนจะครึมๆ มาแต่ยังเลย ยังไม่ตกเลยพี่น้อง ร้อนจนขนลุกเลยบางที นี่สะเดา ไอ้ปลวกนี่มันก็นั่นน้ำอยู่นะ มันมีน้ำใต้ดิน มันเลยเป็นปลวกขึ้นมาได้ ปลวกมันต้องการน้ำ เป็นมิตรกับธรรมชาติพี่น้อง ปลวก เดี๋ยวมาดูประดู่เข้าปีที่ 5 ว่าเส้นรอบวง เอาต้นที่ใหญ่ที่สุดนะ เท่าไหร่ เมื่อกี้ 3 คืบ หนึ่ง โอ้โห 2 คืบพี่น้อง 2 คืบก็ หก หน้า 6 ตีว่าหน้า 6 ไม่เกินหน้า 6 เท่านี้ ประดู่เข้าปีที่ 5 ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมนะพี่น้อง ไม่ใช่ผ่าหน้าไม้นะ เฮ้ย สำหรับคนที่ปลูกบ้านใหม่ๆ นะ ก็เขาต้องการเลย คือเอาต้นไม้ไปลงมันก็ค่อนข้างโตเลย ค่อนข้างเลี้ยงหน่อยก็มีร่มเงาให้เราได้แล้ว รอฤดูเดียว อีกฤดูก็ให้ร่มเงาได้แหละ ฮะ ตอนนี้ก็คือว่าคึกคักมากๆ ตลาดไม้ล้อม อยากได้ป่าโตไง อยากได้ป่าโตเร็ว ก็ต้องแลกมาด้วยเงิน นี่ก็ประดู่ 2 ปีเข้า 3 ปี โตเร็ว โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่กับธรรมชาติ แน่ รักธรรมชาติ ดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลเรา มีจิตใจที่เข้มแข็ง พี่น้อง เราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งด้วย ถึงจะฝ่าฟันปัญหาในเรื่องต่างๆ ไปได้อย่างสวยงาม โอเคครับพี่น้อง